อยู่รับซื้อ เขารับซื้ออยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ออกนอกฟาร์มอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ออกหาแนวอยู่หาแนวกินอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ได้ยินว่ามีตลาดนัดทุกคนเอ้ย พากันเฮ็ดงาน เลิกคือว่าเว็นเติบมื้อนี้
ขึ้นมาเสร็จเนาะ เป็นเลิกไหม
มีงบไปตลาดทุกคน คนละ 30 บาท <laughs> งบนะมี 60 บาททุกคน จักสิได้หยังมาลุ้นมาชมกันทุกคนเอ้ย นี่ก็สิเป็นทางเข้ามาฟาร์มเนาะทุกคน หน้ากระจกก็สิบ่แจ้งแน่ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ก่อนสิไปก็ต้องแนมซ้ายแนมขวาทุกคนเอ้ย รถก็หลาย บ่คือรถบ้านเฮาได๋ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปเลาะตลาดนัด
ไม่ เอามาให้ลุง 20 บาท เอาที่ไปซื้อเอา
ยัง
เอามาให้ลุง เอามาให้ลุงไปซื้อ 20 บาท ซื้อยา
หนูติดหนี้ลุง 80
ผมขับมื้อน่ะ ส่ำกบโดด เอาอยู่งึมงับงึมงับไป บ่กล้าไปไวเด้ นี่แหละ
อันนี้เขาไปเก็บมาแต่ไสลุง
หน้าบ้าน
ทางนุ่มนี่แหละที่ผมมันเขาไปรับเอา
ตะกี้สู้ เข้าซูซี่กันนี่นะ เข้ามากันนี่นะ
โอ้
แค่ลิ้นสองคนอะ เปลี่ยนกันเข้าซูซี่อยู่
เขาเหยียบ
โอ้ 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 คันค่ำเขาก็ปิดเนาะลุง ซ้ำนี่
มันดีหมดเลยอะ
ซ้ำนี่ว่าผมไปอันนั้นนะ ไปส่งนุ่ม
ลุงบ่ลงไปย่างเลาะบ่
โอ้ย ลงไปจะยาว
ไม้หยังลุง ไม้แดงบ่
บ่ ไม้กิ่ง ไม้เขา
รถอันนี้งามอีหลี รถอีหยังลงเมื่อกี้นี่
บ่ได้เบิ่งครับ
อันนี้ทางแวเข้าบ้านของอันหัวหน้าทุกคน
โอ้ คือไปตู้
ฮอดไปเรียบร้อยทุกคน ป๊าด คนหลายขนาด มาเบิ่งงบ 60 บาททุกคนว่าสิได้หยังแหน่
โอ้ ตลาดนั้นอยู่หุ้นตัวเนี่ย
ฮะ
ฮะ
มันบ่แม่นวันพุธ
อ้าว
เออ
วัน
อยู่ข้างบ้านกู
เขาซื้อมาจากไสซั่นน่ะ โอ้ คนละวันกันบ่
แม่นบ่ลุงน่ะ
หากตลาดคือกันบ่ลุง
เออ
หากคนละบ่อน
มันอยู่ข้างบ้านกู
ไปทุกคน บาดนี้ พาพี่น้องเลาะตลาดยามแลง ร้านค้าร้านขายหลายเลย โอ้ย พวกเสื้อพวกผ้าทุกคนเลย โอ้ ตลาดนี่ เราเดินเราชมนะทุกคนว่าสิได้หยังไปกินมื้อนี้ ซื้อได้ไปเรียบร้อย มาเบิ่งดูฮะ ได้หยังแหน่
มาฮอดแม่ค้าก็กลับนำ ได้แต่ลูกชิ้น
ได้แต่ลูกชิ้นทุกคน มาตลาด 40 บาท ถือว่า
ลุง เขาเก็บแล้ว เขาเก็บของกลับนำเลย
ถือว่าได้ผู้เบิดคนละ 20 บาททุกคน นี่เขาร้านค้านี่ก็ได้ กลับมาแต่ตลาดทุกคน ได้น้ำขวดหนึ่ง แล้วก็ลูกชิ้นน้องมวย งบเฮามีอยู่ 60 บาทค่ะ ถือว่าเบิดทุกคนมื้อนี้ เพราะว่าน้องมวยเพิ่นเอาอันลูกชิ้นเนาะ 40 บาททุกคน ลูกชิ้นทอด ส่วนบ่าวขวัญก็เอาน้ำ น้ำนี่สิเกินไปหน่อยหนึ่ง เกินไปอยู่ 5 บาท งบมี60 บาท เบิด65 เงินเดือนบ่ทันออก เบิดไปหลายเติบทุกคนเอ้ย
เนาะ มันคือแวะเข้าไปบ้านนั่นอยู่
หึ ไผ
โอ้ บ่มาเฮีย
ไผลุง
หัวหน้านะ
หัวหน้านะ
ทางหนองแท้
บ่แม่น คันนี้เข้ามาแต่ในเมือง
เขาเจ้ามาแต่ไสลุง
มาแต่ในเมือง
เออ อยู่พู้นก็มาส่งบ่อนเดียวบ่ลุง
โอ้ อยู่พู้นเขาก็แล่นเข้าไปในเมืองก็มี
เออ
เจ้าขวดเมือง
เห็นรถขนนมทุกคน ถังนมมันที่เพิ่นรีดแล้วเนาะ แต่ว่าก็สิค่ำแน่เด้เนาะ เขาเจ้าไปเอาน่ะ
6 โมงแล้วเนาะ
โอ้ มันจะเข้า 1 ทุ่มแล้วลุงนี่
เออ จะเข้า 1 ทุ่ม
ลุงไปส่งแต่เก่านะ ส่ำนี้อยู่
ส่ำนี้แล้วไปอ่ะ
เออ ส่ำนี้
เขาจมก็
ส่ำนี้เขาใกล้ปิดแล้วลุง
เออ
ลุง
เขาจะปิด เขาจะเลิกแล้ว
ลุงเพิ่นว่าส่ำนี้ไปส่งนมทุกคนประมาณ 1 ทุ่ม ส่วนบ่าวขวัญเฮ็ดไปส่งนมแต่ 4 โมง 5 โมง ไปมื้อก่อนนะ สหกรณ์เขาบ่ทันเปิดทุกคนเลย แล้วแต่
ไปบ้านลุงท่านมันบ่เปิดไปเลย
ใช่ลุง
ไป
เออ บ้านลุงนะฮะเนาะ
เออ ไปบ่เปิดบ้าน บ่เปิดไปบ้านให้ยาย
นี่นะ แม่นเลย สวนยาง
บ่ ยายไปแล้ว
สวนยาง
สวนยางอยู่พุ้นลุง ในสวนยาง
เออ สวนยางพุ้นนะ
มาฮอดไปถึงรอดทุกคนไวขนาด
เออ เขามาเกตทางอยู่ดีเนาะบัดนี้
เออ
เกือบมาฮอดกันจนมืดจนค่ำทุกคนเลย ไปบักกวางบักไกลได้ลูกชิ้น 40 บาทกับน้ำ 25 บาท รวมงบ 65 บาท โอ้เนาะ มาฮอดฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย มาที่นี่เฮาก็สิได้ต่องานกันต่อ อ้ายมาแล้วบ่น่ะ
มันคือเวเข้าบ้าน
หึ
ครับ คือเวเข้าบ้าน
มาแล้วเนี่ย เห็นหัวหน้าอยู่ตลาดทุกคนเลย มีแต่ไร่อ้อย
มีแต่คนในหมู่บ้านแหละที่เนาะลุงขายเนาะ
เออ บ้านอื่นก็มี
และถอยไปผู้อาบน้ำเลย
โอ้ย ไปปล่อย
ลุงเห็นหุ่งถอยบ่ครับ บ่เห็นหุ่งเดี๋ยวผมถอยก็ได้
ลุงสยางไปส่งลูก
ถึงฟาร์มไปเรียบร้อยทุกคน จนมืด บรรยากาศทุกคนเอ้ย อันนี้สิเป็นห้องนอนบ่าวขวัญเด้อทุกคน ไปเบิ่งกันทุกคนเอ้ย สิเป็นที่พักบ่อนอยู่บ่อนเซา แต่ว่าเสียอย่างเดียวตู้เย็นบ่มีเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละ พาเข้าไปเปิดไพ่ทุกคนเลย มืดขนาดเลย โอ้ ก็สิหกแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย อันนี้สิเป็นบ่อนอยู่บ่อนเซาของบ่าวขวัญแล้วก็น้องมวยเนาะทุกคนเนาะ ได้พัดลมอันหนึ่ง แล้วก็หม้อหุงข้าวอันหนึ่งทุกคน มื้อเว็นนี่บ่าวขวัญก็กับน้องมวยก็ต้มมาม่ากินทุกคนเลย มาม่า บ่าวขวัญสิรีวิวบ่อนอยู่บ่อนเซาให้พี่ให้น้องเบิ่ง หลังจากรีวิวแล้วเราก็สิได้ไปเฮ็ดงานต่อทุกคนเลย อันนี้ก็บ่อนไว้เสื้อผ้าเนาะทุกคน ห้องก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่า บ่อนอยู่บ่อนเซาทุกคน เดี๋ยวบ่าวขวัญเปิดไฟก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปบ่กว้างบ่ไกลได้น้ำขวดเดียว โพดโพ พู้นแหละ เงินเดือนออกพู้นแหละทุกคนเอ้ย จักสิหาซื้อพวกหม้อพวกหยังมาไว้เนาะทุกคน หวดหม้อหรือเครื่องใช้ในครัว เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวขวัญทุกคนเลย จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี